กำลังงามเลยเนี่ยใบ ผักอีตู่ ใบกะเพราสวยมากพี่น้อง นี่เย็นนี้จะผัดกะเพรากินนะเนี่ย กะเพราไก่เป็นไร อันนี้ใบโหระพาก็กำลังงามเลยพี่ นี่สิ ตอนนั้นหักก้านตรงนี้ออก แตกหน่อ สูงเลย ไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ ทำก๋วยเตี๋ยวกิน แม่งก็ทำลาบกิน โหระพาเข้ากับลาบนะ พูดมาแล้วก็อยากกินนะเนี่ย ลมก็พัดวิววิววิวค่ะพี่น้องเอ้ย มันอากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ อากาศมันก็จะมีแบบหนาวแล้ว ถ้าอากาศหนาว ตรงเนี้ยใบอันนี้ของพี่นุ่นมันก็จะเปลี่ยนสีนะคะเนี่ย มันเริ่มเป็นสีส้มละ เดี๋ยวถ้าฤดูใบไม้ร่วงหรือว่าหน้าหนาวค่ะ มันก็จะเป็นสีแดงสวย อันนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มละ โอ้ย เอาสะระแหน่มาปักไว้อะ ดูสิ ทากมันมากินใบหมดเลยค่ะเนี่ย ปลูกไม่ได้เลย ถ้าปลูกก็ต้องมีอะไรมาล้อมเนี่ย มันกัดกินจริงๆนะเนี่ย ดูสิ ไม่เหลือเลยอะ มันจะตายไหมเนี่ย นกที่บ้านก็เยอะนะคะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวสักพักมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเต็มเลย อันนี้มันยังสีเขียวนะ เดี๋ยวใกล้จะหน้าหนาวมันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะวันนี้พี่นุ่นก็เอามา ทักทายสวัสดีแค่นี้ค่ะเอา <laughs> ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วก็เอาบรรยากาศที่บ้านมาให้ชมกันแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ